สวัสดีครับทุกคนวันนี้พาทุกคนมาใส่ กุ้งนะครับ บริเวณนี้กุ้งเยอะนะครับ หัวหารเตรียมมาแล้วนะครับเรียบร้อย สูตรดั้งเดิม นะครับ จุ่มน้ำแล้วทิ้งได้เลย ครับวันนี้เอามาทั้งหมดสี่หลัง ลงไปใส่กันเลย นะครับนะครับลึกเกินไป ไปหลังต่อไปเลยนะครับ ติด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  ติดติดติด มาคนเดียวนะครับต้องทำใจหน่อย ฝั่งตรงนี้ก็จะมีคนตีเบ็ดนะครับ เป้าหมายต่อไป ตรงนี้นะครับ ใส่ไปเลยฝั่งนู้นก็มีคนกำลังจะมาลากนะ คาดว่าจะไม่หายนะ หรือเปล่า เหลืออีกสองหลัง ไปใส่ตรงนู้นนะครับ ใส่ไปแล้วนะครับเหลือ หลังสุดท้าย ใส่ไว้ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูผลงานกันนะครับ สวัสดีครับ ตอนเช้ามาเก็บ ที่ใส่กุ้งไว้เมื่อวานนะครับ ฝนตกนะครับเช้านี้ ดูกันว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ อันแรก อืม ไม่ค่อยได้นะครับ วันนี้ โอ้ พอมี พอมี ครับ สำหรับหลังที่สองนะครับ ได้ปลาบู่ตัวหนึ่งนะครับ ได้ต้มปลาบู่แล้ววันนี้ ครับ เหลืออีกสองหลังนะครับ เดี๋ยวเอาหลังสุดท้ายก่อน ครับ บรรยากาศเช้าๆ เมฆหมอกเยอะนะครับ โอ้ลูกกบลูกเขียดโดด อืมอืมอืม โอ้ได้พอสมควรนะครับ อันนี้ก็จะใส่ล่อเหยื่อไว้นะครับ รอบหน้าจะได้มาง่ายๆ ครับ ฝั่งนู้นก็จะมี คนมาหาตกปลา ตอนเช้าๆนะครับ ปลาชะโด ปลาช่อน ครับ หลังสุดท้าย ท้ายสุด ตัวนี้น่าจะมีปลาบู อ๋อ ไม่มีนะครับ กุ้งเข้าค่อนข้างเยอะ สรุปผลงานเช้านี้นะครับ ได้กุ้ง กับปลาบูนะครับ ตัวประมาณ สามสี่ ขีดนะครับ หนึ่งตัว